สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน และทุกคนนะคะก็น่าจะเห็นปกคลิปเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เนื่องจากวันนี้นะคะ เราได้ไปเจอบ้านโมเดิร์นสุดน่ารักหลังหนึ่งมานะคะ ทุกคนที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้นะคะ คือบ้านหลังนี้นะคะ เขาได้มีแรงบันดาลใจในการทำมาจาก map Liviatopia ใน Roblox นะคะทุกคน ซึ่ง map นี้เนี่ยเราเคยเล่นไปแล้วนะคะทุกคน ไปดู playlist Roblox ของเราได้นะคะทุกคน นี่นะด้านหลังเราก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมน่ารักมากๆเลยคือบ้านโมเดิร์นใน map นี้เนี่ยก็คล้ายๆอันนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไม่รอช้านะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแจก ID ด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องดูคลิปเราให้จบนะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันทีละส่วนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเป็นโซนๆไปนะทุกคน เพื่อทุกคนจะได้ไม่งงนะคะทุกคน เดี๋ยวรีวิวตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงส่วนของหน้าบ้านนะคะ จะมีเป็นที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม นี่นะ ก็คือจะมีสระว่ายน้ำเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเดี๋ยวนะ ประตูน่ารักเวอร์ เป็นโรงจอดรถนะคะทุกคน แต่ว่ามันดูเล็กๆนะ ไม่เป็นไร มันกระทัดรัดดีนะทุกคน เห็นปะ นี่นะ ก็คือเราไม่ได้เล่นแบบ Liviatopia มานานมากๆแล้วนะทุกคน เดี๋ยวต้องกลับไปดูนะคะว่าบ้านไหนที่มัน คล้ายๆกับบ้านหลังนี้บ้างนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นด้านในบ้านนะคะ จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะทุกคน จะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วกันนะ เป็นโซนนั่งเล่นหรือว่าโซนรับแขกนะ จะมีเป็นโซฟาด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นทีวีให้เราได้นั่งดูนะคะทุกคน โต๊ะก็คือน่ารักมาก แล้วฉันไปอยู่บนโต๊ะทำไมก่อน รีวิวด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ เพิ่งบอกไปว่าถ้ามีสระว่ายน้ำจะดีมากๆ แล้วก็มี แต่ว่าอยู่ด้านหลังบ้านนะ มีน้องเป็ดน่ารักด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ นี่นะ เห็นไหม เป็นบันไดขึ้นไป เดี๋ยวว่าเราจะลอง บินขึ้นไปดูนะคะ ก็จะเป็นระเบียง ไม่ใช่ระเบียงสิ เป็นทางเดินโล่งๆนะคะ ล่ะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวในบ้านกันเลยนะ แต่ว่าต้องรีวิวชั้นล่างให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัว ห้องครัวเห็นปะ ห้องครัวก็จะใหญ่มากๆเลยนะทุกคน เป็นโทนสีฟ้าๆนะ โอ้โห เป็นห้องครัวที่แบบน่ารักมาก อารมณ์เหมือนเราอยู่ในโลกของการ์ตูนเลยอะทุกคน คือภาพทุกอย่างอะมันดูเป็นการ์ตูนไปหมดเลยอะทุกคน เห็นปะ โลกของการ์ตูนของจริง ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อุ้ยเป็นประตูกระจกด้วย นี่เข้ามาในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ น่ารักมาก อะ แค่พื้นห้องน้ำพื้นหลังห้องน้ำกำแพงห้องน้ำก็กินขาดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นลายอิฐเห็นไหม อิฐสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เป็นโรงจอดรถนะคะ ที่เรารีวิวไปในตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวชั้น2กันเลยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็ชั้น2ก็จะเดินขึ้นไปแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นน้องเป็ดอีกแล้วนะคะ เป็นโซนนั่งเล่นอีกแล้วนะคะ โซนนั่งเล่นเยอะมาก แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องเล่นแมวหรือเปล่าที่แมวมันต้องวิ่งในล้อเนี่ยทุกคนแล้วมันจะหมุนน่ะ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะทุกคน หรือว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขออภัยจริงๆนะ เราก็ไม่ได้เข้าไปเล่นนานก็เลยแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ประมาณ7เดือนได้ที่ไม่ได้เข้าไปเล่นแบบนั้นนะตั้งแต่ลงคลิปมาทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนค่ะทุกคน ห้องนอนชั้น2นะคะ อุ้ยห้องนอนนี้น่ารักมากอะ ดูความเตียงเป็นวงกลมนะคะ เตียงเป็นวงกลมนี่จะเป็นที่ยอดฮิตของในแมปนะคะทุกคน มีเป็นที่นั่งแล้วก็มีเป็นระเบียงด้านนอกด้วยนะคะ ห้องเนี่ยก็จะล้อมไปด้วยกระจกนะคะ ทุกคน จะเห็นทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ เห็นไหม เลิศอยู่นะ เลิศอยู่ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เรารีวิวไปในช่วงตอนแรกนะคะ จะมีบันไดปีนขึ้นมาแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวเรารีวิวตรงระเบียงก่อนนะคะ ลิ้นพันไปหมดแล้วอะทุกคน ลิ้นพันไม่เข้าใจลิ้นพันไปหมดแล้ว แล้วก็รีวิวด้านในต่อเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีบันไดขึ้นไปอีกแล้วนะ นี่ก็จะเป็นบ้านนะคะของสัตว์เลี้ยงนะคะ ทุกคน เป็นบ้านของสัตว์เลี้ยงนะ เนื่องจากว่าในแมปนี้เนี่ย แมปลิเวียโทเปียเนี่ยเขาจะมีให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ทุกคน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้านนะ พวกว่าจะเป็นตัวการ์ตูนอะไรน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะ น่ารักมาก ทำดีมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยนะคะ ชั้น3นะคะ ทุกคน ชั้น3ก็จะเป็นห้องนอนอีกแล้วนะคะ เป็นห้องนอนสีชมพูนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปรีวิวกันเลยนะคะ สีชมพูเนี่ยคล้ายๆเจ้าหญิงเลยเห็นไหม ก็จะเป็นห้องที่มีกระจกรอบด้านเลยนะคะ ทุกคน นี่นะ ห้องนี้จะมีเป็นเครื่องดนตรี มีลำโพง มีคีย์บอร์ด แล้วก็มีเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหม ใช่ตู้ไหมอ่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วกันนะ แล้วก็มีน้องเป็ดด้วยนะคะ นี่นะ โอ้ย เดี๋ยว ยังคาใจกับตู้เสื้อผ้า ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาทิ้ง ID ไว้ให้ทุกคนนะคะ ได้มา เล่นกันนะคะ แล้วก็ได้มาเซฟกันไปทำละครสั้นหรือว่าไปรีวิวก็ได้นะคะ แต่ว่าติดใจกับน้องเป็ดมากเลย สงสัยบ้านหลังนี้เนี่ยจะชอบน้องเป็ดนะคะ มีทุกที่ทุกโซนของบ้านเลยอะ แล้วก็ชอบเตียงด้วยนะคะ เตียงวงกลมนะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาให้ ID กันเลยนะคะ ID ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน มาดูกันได้เลยนะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย